The Scary สนับสนุนโดยวิมานทิพย์ ผมเชื่อว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะครับของคนเราวันหนึ่งเนี่ยเราต้องสูญเสียคนที่เรารัก หรือว่าคนรอบตัวที่เรารักพอถึงเวลานั้นจริงๆแล้วครับบางทีเราอาจจะตั้งสติไม่ได้ แต่ขอให้นึกถึงวิมานทิพย์นะครับเพราะว่าวิมานทิพย์เนี่ยจำหน่ายโลงศพ แล้วก็มีบริการรับส่งศพนะครับแล้วก็ฉีดฟอร์มาลีนด้วย ดูแลทุกขั้นตอน ถ้าวันนั้นมาถึงนึกถึงวิมานทิพย์นะครับมีรถรับส่งนะครับแล้วก็เดินเรื่องเอกสารนะครับแล้วก็มีการจัดดอกไม้ด้วย ครบวงจรที่วิมานทิพย์นะครับสามารถติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ add ไลน์ติดเครื่องเอาไว้ เอส เอ หกสองศูนย์แปด หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม นึกถึงวิมานทิพย์นะครับ ไปฟังกันครับ พี่รันมากับเรื่องที่มีชื่อว่าที่ตั้งสุสานเก่า
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะใช่ค่ะ
เป็นยังไงครับพี่เชิญเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตออกตัวกับ เอฟ ซี นิดนึงนะคะว่ารันก็ไม่ได้มาเล่านานแล้วแล้วก็เรื่องเนี้ยค่ะก็ให้ฟังแบบขำๆเนาะเป็นเรื่องเล่าเพราะว่าตัวรันเองก็ฟังเขาเล่ามาอีกทีความน่ากลัวหรือว่ารายละเอียด
อืมอืม
detail เนี่ยอาจจะไม่ได้เป๊ะเหมือนกับคนที่ได้พบกับสถานการณ์จริง
ครับ
นะคะแต่วันนี้ก็เป็นเกียรติมากแล้วก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยใจดีใจดีกับมือใหม่ด้วยนะคะ
อา
<laughs> อ่าโอเคค่ะ
โอเค ได้ครับ
เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะคือเรื่องนี้ค่ะก็เป็นเรื่องที่เอ่อพี่ชายคนสนิทนะคะสนิทกับตัวรันมากรู้จักกันมา ยาวนานมากนะคะ
อืม
ก็เล่าให้ฟังคือขออนุญาตเกริ่นอธิบายว่าคือจริงๆแล้วไม่ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้รับฟังเรื่องนี้เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยรู้จักแล้วก็สนิทกับรันมานาน
อ้อ
ได้รับรู้เรื่องราวในสิ่งที่รันทำได้ได้รับรู้ว่าคนนั้นคนนี้เจอพลังงานหรือหรือผีหรือเรื่องแปลกๆอะค่ะ
อืม
มาโดยตลอดแต่เขาก็ไม่เคยเกริ่นเรื่องนี้ออกมาเลย
ครับ
นะคะว่าตัวเขาเนี่ย อ่าได้เคยพบเจออะไรและจะถามถึงว่าตัวบุคลิกของพี่ชายคนนี้เขาเป็นยังไงคือเอ่อก็ไม่ใช่คนรุ่นเก่าแล้วก็ไม่ใช่คนรุ่นใหม่
ครับ
แต่ก็ไม่ได้เชื่ออะไรมากมายคือมันจะมี question mark มันจะมีคำถามอยู่ในทุกเหตุการณ์ที่เขาเจอเราก็เลยมองว่าเออเป็นไปได้ด้วยเหรอว่าว่ามันจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะอ่าเดี๋ยวขอย้อนกลับไปเมื่อประมาณเหตุการณ์นี้นะคะย้อนกลับไปเมื่อประมาณน่าจะสามสิบปี
อืม ครับ โอ้ครับ
ที่ผ่านมาเลย
ครับ
นะคะอ่าครอบครัวที่เราจะเอ่ยนี่เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายนิดนึงค่ะก็จะเป็นแบบครอบครัวคนจีนแบบจีนแต้ๆเลยนะคะ
อืม
จีนแบบแท้ๆเลยนะคะแล้วก็สถานที่ ที่เป็นตัวเรื่องนี้ค่ะก็จะเป็นย่านย่านหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละค่ะ
ครับ
ซึ่งเมื่อย้อนกลับไปประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีอะไรอย่างเงี้ยก็มันมันมันก็ยังเป็นเป็นเมืองที่ยังไม่ได้ขยายแต่ณปัจจุบันเนี้ยเป็นใจกลางที่ค่อนข้างที่จะแออัดแทบจะไม่มีที่จอดรถเลยนะคะ
อืม อืม
แต่สมัยก่อนเนี่ยย้อนกลับไปทุกคนก็จะรู้กันว่าที่ดินส่วนใหญ่แล้วในบริเวณนั้นอ่ะมันจะเป็นสุสานค่ะ
ครับ
พี่นัทคือถ้าจะเรียกว่าสุสานเลยแบบเป็นเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวก็คงจะไม่ใช่ก็คงจะเป็นแบบ feel แบบสมัยก่อนที่มีที่ว่างก็เอาศพไปฝังจากหนึ่งเป็นร้อยเป็นพันอย่างนั้นนะคะ
อืม
นะคะแล้วเขาก็พอระยะเวลาผ่านไปเนาะความวังเวงลดลงเขาก็เอ่อมาสร้างตึกสร้างอาคาร
ครับ
นะคะขายไปความเจริญก็เข้าถึงนะคะครอบครัวนี้ก็ก็อย่างที่เกริ่นไปว่าเป็นคนจีนเขาก็อาชีพส่วนใหญ่เขาก็จะค้าขายกันเนาะก็เช่นกันค่ะป๊ากับม้านี่เขาก็จะเป็นช่วงวัยรุ่นสร้างตัว
อา
นะคะก็จะมีลูกหลานเยอะแยะมากมายแล้วก็คนจีนเขาก็จะอยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะจะมีอากงอาม่าในตอนที่มีชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ป้าน้าอาก็รวมอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจำเป็นที่จะต้องเป็นอาอาคารเนาะ
ครับ อืม
บางคนจีนก็จะแบบค้าขายด้วยอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะซึ่งเรื่องราวความเป็นมาของตึกของอาคารบริเวณนั้นนะคะตัวละครที่รันจะเกริ่นก็เดี๋ยวรันขออนุญาตใช้นามสมมุตินะคะ
ครับ
ก็จะมีเฮียหนึ่งเฮียสองเฮียสามนะคะซึ่งในเรื่องก็คือจะเป็นลูกชายของป๊ากับม้า
ครับ
นะคะแต่ว่าตัวละครที่พบเจอเรื่องดังกล่าวเนี่ยก็คือจะมีเฮียหนึ่งกับเฮียสามนะคะ
อืม
อ่าซึ่งเฮียหนึ่งกับเฮียสามน่ะเขาเป็นเด็กอายุก็ประมาณสิบสิบกว่าเขาไม่รู้เรื่องราวหรอกว่าตึกเนี้ยสร้างมายังไงรู้แต่ว่าในวันที่ได้ย้ายมาเนี่ยป๊าเนี่ยซึ่งเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบขึ้นบ้านใหม่ต้องทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่นัทเป็นคนทำมาหากินจริงๆที่แบบว่าเออมาแบบเอาฤกษ์สะดวก
อ้อ ๆ ครับ
เนาะคือพร้อมซื้อขายกันจบก็ย้ายพาลูกพาหลานย้ายเข้ามาทำกิจการดำเนินชีวิตนะคะส่วนตัวป๊ากับม้าเองก็อย่างที่บอกว่าสร้างตัวค้าขายเขาก็จะไม่ค่อยได้อยู่บ้านหรอกส่วนใหญ่ก็อ่าเด็กๆเขาก็จะอยู่กับอากงอาม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไปซึ่งในช่วงนั้นนะคะอ่าอ่ารันจะขอเล่าเหตุการณ์ของเฮียหนึ่งก่อน
ครับ
นะคะเฮียหนึ่งก็จะเป็นลูกชายคนโตเนาะที่ค่อนข้างที่จะเอ่อเลี้ยงดูได้รับการเลี้ยงดูแบบลูกคนจีนที่แบบลูกชายคนโตต้องเป็นต้องเป็นเลิศอย่างนั้นนะคะ
อืม ครับ
นะคะเขาก็จะโดน spoil แล้วก็ดูแลอย่างดีแต่ว่าเขาก็จะมีนิสัยอย่างหนึ่งที่ เอ่อ ถ้าเกิดว่าเป็นปัจจุบันน่ะค่ะ พี่นัทก็ เราอาจจะเรียกสิ่งเหล่าเนี้ยในพฤติกรรมของเขาว่า โรคซึมเศร้า
ครับ
แต่ว่าย้อนกลับไป สามสิบ ปีก่อน สี่สิบ ปีก่อน อย่างเงี้ย เราก็ยังไม่รู้จักโรคนี้กันอะนะคะ
อืม
เรารู้แต่ว่าเขาเนี่ย บุคลิกลักษณะของเขาที่ทุกคนในบ้านรู้กันดีคือ เขาจะไม่นอนกลางคืน อาเขาจะใช้ชีวิตตอนกลางวัน
อ้อ
หรือนอนกลางวัน
อ้อ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ซึ่งในตอนแรกอะค่ะ ที่เขา เรา อ่า ในครอบครัวเขารับรู้ ก็คือเข้าใจว่ามันเป็นนิสัยอย่างหนึ่งของเด็กวัยรุ่นน่ะค่ะ ว่าอาจจะมีกิจกรรม ทำกิจกรรมกลางคืนแต่ว่าถามไปถามมาคุยไปคุยมา
ครับ
หรือเป็นเรื่องที่เฮียหนึ่งก็จะบอกเล่ากับน้องชายอีก สอง คน หรือว่ากับอากงอาม่า หรือคนในครอบครัวว่า เขาอะนอนหลับไม่ได้เลย เพราะว่าเขาเจอผี
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องขบขันค่ะพี่นัท เพราะว่าคนไม่เคยเจออะย่อมไม่เชื่ออยู่แล้ว
ครับ
เนาะ ค่ะ เอ่อ ก็จะกลายเป็นเรื่องขบขันกันไปว่า คิดมาก
เออ
บ้าบอ ไร้สาระ จินตนาการแต่งเรื่องไป อ่า ว่ากันไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า แล้วคืออยู่ที่บ้านเนี่ย อย่างอากงอาม่าเขาก็ อ่า ตอนที่มีชีวิตอยู่ก็ ก็จะไหว้อากงอาม่าเป็นตามลำดับขั้นอะนะคะซึ่ง
ครับ
คนจีนเขาก็จะมีพิธีกรรมไหว้บรรพบุรุษอยู่แล้ว อ่า มีการไหว้เจ้าที่ตีจูเอี๊ยะอยู่แล้วนะคะ เขาก็เลยให้เหตุผลว่า ก็ต้องเป็นบรรพบุรุษอะแหละที่มา
อ้อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้อ
แต่เฮียหนึ่งเขาก็จะบอกว่า ไม่ใช่ มันคือไอ้หลอก
ไอ้หลอก
เขาอะ <chuckles> อ่า เขาจะใช้ชื่อเรียก เรียกไอ้วิญญาณหรือผีตัวเนี้ยว่า ไอ้หลอก
เออ ๆ
นะคะ แล้วเขาก็จะบอกกับน้องของเขาอีก สอง คนว่า มึง ถ้ามึงไม่รีบกลับบ้านอะ แล้วมึง มึง คืนมึงไม่นอนอะ ระวังนะมึงจะเจอไอ้หลอก
อืม
ก็จะพูดอยู่อย่างเงี้ยจนกลายเป็นเรื่องปกติไปเลยค่ะพี่นัท
ครับ
ทุกคนก็จะขบขันว่าไอ้หลอก ไอ้หลอก แต่ว่ามีตัวตนเขาเป็นยังไง มันคือยังไงเนี่ย ไม่มีใครรู้
อืม
มีแค่เฮียหนึ่งคนเดียวนะคะ แล้วเฮียหนึ่งอะ อาการก็จะทรงทรุด ทรงทรุดอย่างเงี้ยค่ะ คือคนไม่นอนกลางคืนนะ
ครับ
อ่า แล้วเด็กอายุยังไม่ มันยังไม่เจริญวัยเต็มวัยอะค่ะ กลายเป็นว่าเขาก็เรียกได้ว่าเป็นเด็กมีปัญหานะคะ
เออ ๆ
ในระดับหนึ่งแหละ ทีนี้ความกลัวแล้วก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้ บอกกับใครก็ไม่มีใครเชื่อเนี่ย เขาก็ เอ่อ พอไปปรึกษาอากงอาม่าอย่างเงี้ยค่ะ อากงอาม่าก็บอกว่า มึงก็ไปวัดสิ เออ มึงก็ไปไหว้พระขอพร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ให้ อ่า ไม่ให้ผีมันมาหลอก อะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็คงจะพูดตัดปัญหาไปอะค่ะพี่นัท
ครับ
แต่เฮียหนึ่งก็ทำจริงๆ ก็ไปขอพร ขออยู่อย่างนั้นนะคะ แต่คิดว่าแกบอกว่าก็ยังคงเจออยู่
เออ
มันเจอจนมันชาชิน คือระดับความน่ากลัวน่ะ
ครับ
มันมากน้อยแค่ไหนอ่ะ รันก็อธิบายไม่ได้เพราะว่าแก แกก็จะเป็นเบอร์เบอร์นะ ปัจจุบันแกก็จะเป็นเบอร์เบอร์อะค่ะ พี่นัทแกก็ไม่สามารถอธิบายให้เราฟังได้ว่า
อืม
แกเจอแบบไหนอะไรเงี้ย
อา
รู้แต่ว่ามัน มันเจอจนชิน จนความกลัวมันกลายเป็นความกล้า
ครับ
นะคะ พอไปขอพรเนี่ย จากที่ขอไม่ให้เจออะ มันไม่เห็นจะได้ผล
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่เห็นจะช่วย เนาะ
ครับ
แกก็เลยเริ่มเปลี่ยนจาก อ้าว ถ้าอย่างนั้นอะ ขอหวยหน่อยละกัน อ่ะ ลองดูซิ อ่ะ ถ้าเกิดว่ามา มาหาเนี่ย มาหาเพราะอะไร ถ้ามาหาจริงๆ อยากได้บุญหรืออะไร ขอหวยละกัน อ่ะ แล้วกลายเป็นว่าแกมีโชคจากการเสี่ยงดวงจริงๆค่ะพี่นัท
อืม ครับ
อ่ะ แกก็เริ่มจากขอแล้วได้เงินทำบุญ ขอแล้วได้เงินทำบุญ ทีนี้ไม่ไปวัดแล้วค่ะ
เออ
อ่ะ เริ่มมาจุดธูปจุดเทียนอยู่ที่บ้านแหละ
ขอผีที่บ้านแล้ว
อ่ะ
อืม
อ่ะ ใช่ ก็ไปขอที่วัดไม่มีประโยชน์แล้ว เดี๋ยวขอที่บ้านเลยละกัน เพราะว่าไม่ต้องเสียเวลา
ครับ
ทีนี้กิจวัตรที่ทุกคนเห็นก็คือ จุดธูปจุดเทียนเพื่อที่จะไหว้หรือบ่นหรือพึมพำหรืออธิษฐานอะไรบางอย่างยาวๆอะค่ะ
เออ
ขออะไรสักอย่าง แต่รู้แต่ว่าทุกคนก็จะรู้อยู่อย่างเดียวว่า เฮียหนึ่งเนี่ย เป็นคนที่มีโชคจากการถูกหวย ถูกแล้วถูกอีก
ครับ
กลายเป็นคนที่มีเงิน คือแล้วระยะเวลาจากวันนั้นมันดำเนินเรื่อยมาจนเขาโตเป็นหนุ่มเลยนะคะ
ครับ
คือใช้ชีวิตอยู่แบบเนี้ย ด้วยการแบบเล่นหวยซื้อหวยเสี่ยงโชคการพนันหรืออะไรก็ตามเนี่ย เขากลายเป็นคนที่มีเงินมีทองจากอาชีพนี้เลยอะค่ะ
อืม
อย่างนั้นนะคะ
ครับ
อ่า แล้วก็ ก็เป็นเรื่องขำขันกันไปเป็นเรื่องขำขันที่
เออ
คือลูกชายคนโตอะค่ะ เขารักแล้วเขาก็ไม่ ไม่ได้รู้สึกผิดหวังหรืออะไรอะนะคะสำหรับครอบครัวเนี้ย
เออ ครับ
ก็ทีเนี้ยส่วนในส่วนของเฮียสามเนี่ย เขาก็เริ่มละ เริ่ม อ่า อายุไล่เลี่ยกัน ก็เริ่มโตเป็นหนุ่มอายุแบบ สิบแปด สิบเก้า ไปปลายแล้วนะ สิบ ไปปลายแล้วเป็นหนุ่มแล้วนะคะ
อืมอืม
ไอ้คำว่าไอ้หลอก ไอ้หลอกเนี่ย เขาก็ได้ยินมาตลอด แต่ว่าเขาไม่เชื่อ ก็ถ้าเกิดจะเปรียบเทียบก็คงจะเหมือนเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ค่ะ หรือว่า เอฟ ซี ผู้ฟังที่ฟังรายการผี แต่ก็ยังไม่เชื่อผี ไม่เชื่อว่าผีมีจริงอยู่เชื่อว่าทุกคนหลายๆคนเป็นนะพี่นัทใช่ไหม
อ้อ ครับ
คนนี้ก็เฮียสามก็เหมือนกันค่ะ เขาก็อาจจะมีแหละ เพราะเห็นว่าพี่ชายน่ะถูกหวย แต่เป็นผีดีพลังงานดี เป็นบรรพบุรุษ เป็นเจ้าที่ เป็นพระ เป็นเทพ หรือเป็นอะไรเนี่ย ไม่รู้ แล้วก็ไม่ได้เชื่อคำพูดของพี่ชายหรอก อาจจะเป็นเอาง่ายพี่ชายอาจจะหลอน
อืม
หลอนยาหลอนแบบจินตนาการไป
ครับ
เพราะเพราะรู้อยู่ว่าบ้านเนี่ยอยู่ใกล้สุสานในช่วงเวลานั้นน่ะนะคะ มันก็จะมีช่วงรอยต่อที่แบบยังไม่เจริญมากค่ะพี่นัทเปิดหน้าต่างออกไปก็รู้แหละ
อ้อ ครับ
มองก็เห็นแหละว่าเป็นสุสาน อ่า แล้วก็หลังจากนั้นเวลาผ่านไปบ้านช่องมันเจริญขึ้นเรื่อยๆ ความวังเวงอะไรมันไม่มี ความน่ากลัวมันก็ไม่มีแล้วอะไรเงี้ย
อืม ๆ
พี่สาวก็เป็นคนหนึ่งที่ อ่า ก็แค่ได้แค่ฟังแต่ว่าไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ย จนมามีจุดเปลี่ยนในวันหนึ่งค่ะ
ครับ
ที่เขาเริ่มรู้สึกว่ามันเอ๊ะ มันเอ๊ะแหละคือ
เออ ๆ ๆ
ในในในวันวันนี้วันนี้ค่ะ คือเป็นวันที่เฮียหนึ่งกับเฮียสามอะอยู่บ้านกันสองคนนะคะ แล้วก็เป็นช่วงกลางคืนและดึกและ ซึ่งคำพูดที่พี่ชายอะเฮียหนึ่งอะเขาก็จะหลอกอยู่ประจำว่า ไอ้สามมึงกลับบ้านมาดึกๆอะระวังผีหลอกมันหลอกนะ
เออๆๆ
อ่าเดินเข้าไปในบ้านเห็นพี่ชายกำลังเปิดตู้เย็นอยู่
ครับ
ก็ขำๆไปนะคะ ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าในในมุมของบ้านนะคะพี่นัทคือเฮียเฮียสามเขาก็เดินไปเข้าห้องน้ำคือถ้าอยู่ตรงห้องน้ำก็จะไม่เห็น
เออ
ไม่เห็นคนที่อยู่ตรงตู้เย็น คนตู้เย็นตรงอยู่ตรงตู้เย็นก็จะไม่เห็นคนเข้าห้องน้ำคือความมืดแล้วเขาก็ไม่ได้เปิดไฟกัน
ครับ
คือชินแล้ว เขาก็อาศัยแค่ได้ยินเสียงกันเอาอะค่ะ อ่าเฮียสามเขาก็เข้าห้องน้ำไป
อืม
นะคะ ทีเนี้ย อ่า พอเขาเปิดประตูมาเขาก็ได้ยินเสียง เหมือนเสียงเดินขึ้นไปบนชั้นสองชั้นสามอะค่ะ
ครับ
เขาก็อ่ะเฮียหนึ่งคงเอาของในตู้เย็นเสร็จแล้ว แล้วคงเดินไป เขาก็เลยรีบเดินไป ตามไป แต่พอเดินตามไปคือห้องที่เขาอยู่อะคือชั้นสามใช่ไหมคะพอเขาเดินไปถึงชั้นสองเนี่ย เขาก็ได้ยินเสียง เอ่อได้ยินอ่าโทษค่ะ เขาเดินได้ยินเสียงฝีเท้าอะค่ะ เดินขึ้นไปด้านชั้นบนแล้วก็ได้ยินเสียงปิดประตู ก็เลยเข้าใจว่า อ่ะโอเคเฮียหนึ่งอะคงเข้าห้องไปแล้ว เราอะเหลือเราคนเดียวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ระหว่างที่เดินขึ้นไปในระหว่างชั้นนะคะเขาก็ได้ยินเสียงเฮียหนึ่งอะตะโกนมาจากด้านหลังว่า ไอ้สามมึงขึ้นห้องไปแล้วเหรอทำไมมึงไม่รอกู
อ้อ
อ่า ตอนนั้นนะคะเฮียสามก็ชะงักเลยว่าอ้าวแล้วใครอ่ะ ที่เดินขึ้นไปข้างบนในเมื่อเฮียหนึ่งอยู่ด้านหลังเรา
โอ้โฮ ครับ
อ่ะแล้วก็เลยได้มีการพูดคุยกันว่า มึงพาใครมาบ้านไหม อ่ะเราก็บอกไม่มีกูไม่ได้พาใครมา อะไรอย่างเงี้ย พอคุยกันไปก็บอกมึงอ่ะน่าจะโดนผีไอ้หลอกหลอกมึงแล้วแหละ
อืม
อ่าเฮียสามก็มึงนี่มันไร้สาระฟีลอย่างนั้นน่ะนะคะว่าแต่แต่มันก็เป็นมันเป็นเรื่องคาใจว่าอ้าวแล้วใคร
ครับ
อ่า จากวันนั้นก็ผ่านไป คือถามว่ามีความกลัวนิดๆไหมในสิ่งที่เราไม่รู้มันก็ต้องกลัวอยู่แล้วพี่นัทแต่ว่า
อืม
พอเวลาผ่านไปเขาก็ลืมค่ะ แต่มันมีวันที่เปลี่ยนชีวิตเขาทั้งชีวิตและมันทำให้คนที่ไม่เคยเชื่อว่าวิญญาณหรือผีมีจริง เขาเขาก็ได้เจอเต็มๆในวันนี้
ครับ
คือวันนั้นนะคะเป็นวันที่เขากลับมาดึกไปเที่ยวกับเพื่อนมา คือช่วงเวลามันก็ประมาณตีสองกว่าๆจะตีสามแล้ว
อืม
ก็เหมือนเดิมค่ะเขาก็เดินขึ้นห้องแต่ความที่แบบมันเพลียมากค่ะ วันนี้เขาก็คือล้มเดินขึ้นไปถึงห้องก็คือล้มตัวลงนอนเลย
ครับ
นะคะ ไม่แน่ใจว่าช่วงเวลานั้นคือหลับไปแล้วนะคะ แล้วได้ยินเสียงบางสิ่งปลุกขึ้นมา หรืออยู่ในช่วงของภวังค์หลับๆตื่นๆนะคะพี่นัท
อ้อ อ้อ
พี่นัทน่าจะเคยเป็นช่วงที่แบบเราเราเพลียมากๆแล้วตัวเราหนักๆแล้วเราแบบตาหนักๆลืมตาไม่ขึ้น
อาๆ นึกออกเลยอืม
อ่า ใช่ มันคือมันก็จะเป็นอาการนั้นแต่ว่ามันมีเสียงเรียกอะค่ะที่มันมันดังขึ้นเรื่อยๆว่าสามสามสามอย่างนั้นอะมันดังขึ้นเรื่อยๆแต่ว่า
เออ เออ
เสียงอะมันเหมือนพี่ชายตัวเองเออตอนแรกก็คือฟังอะก็คือเขาจะคือจะไม่ลืมตาแล้วแหละเพราะรู้สึกว่าไร้สาระแล้วมึงแกล้งกูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเสียงนั้นมันไม่หยุดสักทีความเขาก็เลยค่อยๆแบบพยายามอะค่ะที่จะลืมตาขึ้นมาในจังหวะที่ลืมตาคือห้องอะมันมืดใช่ไหมคะตอนแรกมันก็มืดไปหมดจนมองไม่เห็นอะไรแต่สักพักหนึ่งพอแบบเริ่มจับโฟกัสได้อะค่ะ
ครับ
มีแสงจากด้านนอกสาดเข้ามาในห้องเนาะห้องมันก็เริ่มสว่างขึ้น
อืม
เฮียสามสังเกตว่าอ่าให้พี่นัทนึกถึงห้องที่เป็นอาคารนะคะอาคารพาณิชย์อ่ะมันเพดานมันค่อนข้างจะสูงอะค่ะ
ครับ
เขาก็มองขึ้นไปบนเพดานอะไรเงี้ยแล้วเขาก็สังเกตว่ามันมีจุดดำๆอะไรบางสิ่งอยู่ที่มุมหนึ่งของเพดานค่ะแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เขาต้องเพ่งพยายามเพ่งว่ามันคืออะไรเพราะว่าเขาเห็นว่าลูกตาค่ะมันเป็นสีแดงค่ะพี่นัท
อุ๊ย
เออแล้วมันแบบมันแดะจนเขาคิดว่ามันคืออะไรคือพยายามเพ่งให้เห็นชัดๆว่ามันคืออะไรแต่ที่แน่ๆตอนเนี้ยคิดว่าไม่น่าจะใช่พี่ชายแล้วแหละเพราะว่ามันมันไม่น่าจะใช่แล้วแหละแล้วในจังหวะที่เขากำลังเพ่งแล้วเริ่มเห็นชัดขึ้นนะคะไอ้สิ่งนั้นนะคะมันก็เริ่มพึบพึบพึบเข้ามาใกล้
อุ๊ย อืม
คือมันมันไม่ได้คลานนะคะพี่นัทแต่มันเหมือนในหนังที่แบบมันจะมันตัดอะค่ะตัดพึบพึบ
อา ๆ โอเคๆ
พึบ
ๆ อุ๊ย
เออ
เออ
ค่ะแล้วก็เริ่มคือเข้ามาใกล้แล้วในจังหวะนั้นนะคะเฮียสามบอกว่าตัวเขาเนี่ยหนักแบบมันขยับไม่ได้มันได้แต่มันเขาทำได้แค่กรอกตาว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันจะมามายังไงคือร้องก็ไม่แน่ใจว่าร้องออกไปไหมเสียงอยู่ในลำคอหรือเปล่า
ครับ อ้อ
แต่เขารู้ว่ามันน่ากลัวมากมันเหมือน มันเหมือนแมงมุม มันเหมือนลิง
เออ
มันเหมือน มันคือ มันคืออสูรกายอะค่ะมันไม่ใช่ผี
ครับ
มันไม่ใช่บรรพบุรุษ
ครับ
หรือมันไม่ใช่ มันไม่ใช่คน
อืม
อืม มันเป็นบางอย่างที่เขาไม่เคยพบเคยเห็นน่ะ ว่ามันคืออะไรอะ แล้วมันกำลังเข้ามาใกล้ในขณะที่เขายังมีสติอยู่ค่ะพี่นัท
ครับ
แล้วในจังหวะที่มันมาอยู่ตรงข้างบนหัวให้พี่นัทนึกภาพว่าเรานอนอยู่แล้วเราเหลือกตาขึ้นไปคือ
โอ้โฮ
มัน อยู่บนหัวเรา
อ้อ
และกำลังจ้องมองเราอยู่อะค่ะ
ครับ
คือบอกว่าในวินาทีนั้นน่ะเขามันกระโดดลงมาพึบ แล้วแกบอกว่ามันไม่ใช่แบบว่าจอดับพึบนะพี่นัทมันทรมานมากเพราะว่า กว่าที่เขาจะจอดับอะเขาหลับตานะคะแต่กว่าที่เขาจะจอดับเขารู้สึกว่าไอ้สิ่งเนี้ย มันทับเขานานมากค่ะพี่นัท
เออ ๆ
นานแบบเป็นชั่วระยะเวลาที่ทำให้เขารู้สึกว่ากูควรตายอะฟีลนั้นอะ
ครับโอ้โฮ ครับ
แล้วก็จอก็ดับไปจริงๆแต่ แล้วเวลาผ่านไปจนรุ่งเช้าแต่สิ่งที่ทำให้เขามั่นใจว่าเหตุการณ์เมื่อคืนไม่ใช่ความฝันคือ พอเขาตื่นนอนขึ้นมาค่ะ สภาพเขาที่อยู่บนเตียงคือช่วงล่างตั้งแต่ท่อนเอวลงไปอะค่ะ มันไปพาดอยู่ตรงที่พื้นค่ะพี่นัท
เออ
แล้วช่วงบนน่ะคือพาดอยู่บนที่นอน เสมือนว่าคนคนนึงอาจจะดิ้นหรือว่ามีใครลากลงไป
ครับ
จากเตียงนะคะพี่นัทฟีลนั้นนะคะ
อืมๆ
เขาเลยมั่นใจว่าเมื่อคืนเนี้ยมันจะต้องเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างที่เขาเจอแน่ๆเนี่ยแหละคือไอ้หลอก
ครับ
เขามั่นใจว่าคือไอ้หลอกเขาก็เลย พอตื่นเช้าด้วยความแบบตกใจกลัวเอาเรียกว่าหัวโกนแล้วกันค่ะ เขาก็เลยรีบไปถามพี่ชายว่ามันเป็นแบบนี้ใช่ไหมซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือเฮียหนึ่งบอกว่า มึงเจอไอ้หลอกแล้ว มึงเจอแล้วเหมือนที่กูเจอ
เออ
แล้วพี่นัทลองคิดดูดิคะว่าเฮียหนึ่งแกเจออะไรซ้ำๆในทุกๆวัน
ครับ
ค่ะ แล้วแกก็เลยไปเฮียสามด้วยความที่เป็นลูกรักลูกคนสุดท้องอะค่ะเขาก็เลยไปบอกเรื่องนี้กับแม่ กับอาม่าไอ้กับแม่นะคะกับม้า
อืม
ม้าก็ เลยจำเป็นต้องขอร้องให้ป๊าค่ะ ทำเอ่อเชิญพระมาทำบุญคือมันไม่ได้แล้วเพราะว่า
ครับ
ลูกหัวโกน นะคะ
อืม
ทีเนี้ยพอหลังจากเอาพระมาทำพิธี ทำพิธีสวดมนต์ว่าไปอะค่ะทำเลี้ยงพระไปนู่นนั่นนี่แล้วอะเพื่อความสบายใจถามว่าป๊าเชื่อไหม ก็ยังบอกอยู่ว่ามึงอะฝันมึงอะเพ้อเจ้อยังฝันคือป๊าก็ยังเชื่ออย่างนั้นนะคะ
ครับ
ค่ะจนจนเวลาผ่านไปคือไม่นานค่ะประมาณสักเดือนสองเดือนหลังจากที่มีการเลี้ยงพระค่ะพี่นัท บ้านเนี่ย เอ่อก็จะทำการเปลี่ยนเปลี่ยนมุมของห้องน้ำ นะคะก็เลยจะทุบทำเหมือนขยายบ้านนะคะก็เลยจะทุบ
อืม
ทุบห้องน้ำเดิมเพื่อเพิ่มห้องน้ำใหม่ขยายพื้นที่ทำโกดังขายของนะคะ
ครับ
ฟีลนั้นนะคะปรากฏว่าหลังจากที่ทุบปูนทุบอะไรตรงพื้นบ้านนะคะ ทุบห้องน้ำเก่า เอ่อพอช่างทุบลงไปอ่ะ ไปพบกับโครงกระดูกค่ะพี่นัท
อุ๊ย
ที่อยู่ตรงห้องน้ำอันเก่า แล้วเขาก็เลยเชื่อกันว่านี่อาจจะเป็นโครงกระดูกของไอ้หลอก
เออ
แล้วห้องน้ำนี้ ณ ปัจจุบันนะคะ ที่รันเห็นก็คือปิดตาย
ครับ
คือไม่มีใครกล้าไปยุ่ง แล้วก็ไม่ได้ใช้งานแล้ว แล้วก็ไม่ไปแตะอีกเลยค่ะ
อืม อืม
เนี่ยค่ะ นี่คือ คือประสบการณ์ของคนคนหนึ่งที่เจอ แล้วก็เก็บงำมาตลอดนะคะ รันก็เพิ่งทราบ แล้วก็ อ่า ได้ฟังเรื่องราวนี้ก็รู้สึกว่า คนคนหนึ่งที่ไม่เคยเชื่อเลยว่าผีมีจริงเนี่ยแล้วไปเจออย่างเงี้ย
<chuckles>
โอ้โฮ มันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เขาบอกได้เลยว่า เขาพูดเลยว่า เขาเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผีมีจริงค่ะพี่นัท
ครับ ไอ้หลอกนะ
ไอ้หลอกค่ะ <chuckles> นี่ค่ะ
และเอาจริง ๆนะ ตามที่พี่รันเล่าให้ฟังเฮียหนึ่งเนี่ยนะ เจอจนแบบ เฮ้ย เจอจนชินแล้วก็ขอหวยถูกจนรวยเอางี้ดีกว่า
ใช่
แต่เฮียส
เรื่องทุกวันนี้แกก็ปั้ม ๆ เป๋อ ๆ นะคะพี่นัท เหมือนกับ
อ้อ
เหมือนกับเขาเจอจนสภาพจิตใจเขาน่าจะแบบ แบบ เออ
ๆย่ำแย่
ระดับหนึ่งแล้วใช
อาจจะแบบ
่
ผมว่าบางทีการเจอแบบเนี้ย แล้วสิ่งที่เฮียสามเล่าให้ฟังว่ารูปร่างเป็นยังไงเนี่ยนะ เฮ้ย ถ้าเจอครั้งแรกสติมันหลุดเหมือนกันนะพี่รันนะ
ใช่นี่พูดยังขนลุกเลย
แล้วยิ่ง
<chuckles>
เนาะ แล้วเจอ ผมเชื่อว่าเขาพยายามค่อยๆ ค่อยๆลดความกลัว เลเวลความกลัวลงทีละหน่อย ทีละหน่อย ทีละหน่อย จนสุดท้าย เอาก็เอาวะ ขอหวยเลยแล้วกัน
<chuckles> ค่ะใช่ค่ะ
แล้วได้ด้วยนะ อ้าว
ใช่ <chuckles>
นะฮะ เสร็จแล้วส่งต่อมาที่เฮียสาม เฮียสามเนี่ยเจอผีหลอกเต็มๆเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่หนึ่งสิ่งมันแปลกตรงไหนรู้ไหม ทำไมเขาให้โชคกับเฮียหนึ่งอะ
ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันเรื่องนี้ อาจจะกล้าขอกูก็กล้าให้ อย่างงั้นไหมคะพี่นัท
เออ เขา เขา ผมว่านะ ด้วยความที่ตอนนี้เฮียหนึ่งเขาพูดอาจจะไม่รู้อะสับสนนู่นนี่นั่น แต่ลึกๆแล้วเนี่ยในการเจอกันของ ของเฮียหนึ่งกับไอ้หลอกเนี่ยนะ บางทีเขาอาจจะมีการสนทนากันมากกว่านั้นก็ได้นะ จริงป่ะ
กลายเป็นมิตรไปแล้วใช่ไหมคะ
เออ เอาจริงๆนะ
มีบุญสัมพันธ์ อย่างงั้นใช่ไหม?
ใช่พี่ เอาจริงๆนะไม่แน่นะ
<chuckles> ค่ะ ก็มี
โอ้
มีความเป็นไปได้
แต่ประเด็นคือบ้านหลังนั้นพอขุดลงไปมีโครงกระดูกอยู่ข้างใต้นั้นด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วผมเชื่อว่าครอบครัวนี้เชื่อว่าเป็นโครงกระโหลก อ่ะ โครงกะโหลก ไม่ใช่โครงกระโหลกสิ โครงกะโหลกของไอ้หลอก
ก็คิดว่า
ก็เป็นได้ ก็เป็นได้
น่าจะใช่ ใช่ค่ะ
ก็เป็นได้ก็เป็นได้ อ้าว นะฮะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะพี่รัน
ใช่ค่ะพี่นัทขำ
เออ
ๆ กันนะคะ ไอ้หลอก <chuckles>
ไม่ ไอ้หลอก ไอ้หลอก เออ ผมว่าเฟี้ยวดีเหมือนกันนะ แล้วเราก็ยังรู้สึกแบบ เอ้ย อื้อหือ แล้วไอ้หลอกมันเป็นยังไงอะ ตอนที่พี่รันเล่าว่าเฮียหนึ่งเขาก็ไม่ได้พูดอะไร แต่พอเฮียสามมาขยายความเขาแล้วเนี่ย เฮ้ย มันคืออสุรกาย
ใช่อันนี้อันนี้ถ้าเกิดเป็นปัจจุบันนี้คือพี่นัทคิดว่ามันคือผีอะไรอะคะ
ไม่รู้เลย ไม่เคยเห็นแบบนี้เลยที่แบบตัวเป็นลิง หรือว่ามีแขนเป็นเหมือนแมงมุม อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าตัวเป็นลิงเนี่ยเข้าใจได้ว่า อ ปอบก็เป็นได้นะ
อืม
หรือว่านู่น อะ มันเป็นได้หลายอย่าง แต่ว่าพอเป็นตัวลิงแล้วมีเหมือนแขนเป็นแมงมุม อะไรเงี้ย ซึ่ง
แล้วแล้วพี่นัทลองคิดภาพนะคะว่าเรื่องราวเนี้ยมันผ่านไปสามสิบปีแล้ว
ม ครับ
แล้วเขาอะเพิ่งเล่าให้รันฟังประมาณสัปดาห์ก่อนเองอะ
อ๋อ เหรอ?
แล้วเขาจำรายละเอียดทุกสรรพสิ่งของไอ้หลอกได้หมดอะมันคงแบบฝังอยู่ในหัวเขาเลยอะค่ะว่านี่คือไอ้หลอกอะ
เออ ไม่ แต่ว่าผมว่านะ คนที่เจอผีแบบเนี้ย หรือว่าเจอเรื่องราวแปลก ๆ อะ ต่อให้มันนานแค่ไหนก็ตามแต่ ผมเชื่อว่าเขาจำได้สนิทใจเลย ใช้คำนี้แล้วกัน
อืมค่ะ
ส่วนตัวเหมือนกัน
ค่ะ
ส่วนตัวเคย เคย ผมกล้าพูดได้เลย ผมไม่รู้ใครจะถามผมว่าผีมีจริงไหม ผมกล้าบอกเลยอะ ผมว่าผีมีจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราไม่ได้ฟังจากเรื่องเล่านะ เราเห็นกับตาตัวเอง
ค่ะ
แล้วเชื่อไหมพี่รัน คุณผู้ฟัง วันนี้ผมยังจำหน้าผีตนนั้นที่ผมเห็นได้อยู่เลย
<chuckles> ขนลุก
จริง ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะ
มาดีหรือมาร้ายคะพี่นัท
อา
โอ้โหนี่ต้องเล่าแล้วนะ <chuckles>
เคย อันนี้เคยเล่าไปในรายการหลายรายการแล้วครับ เยอะมาก
ค่ะ
เออ ผมเจอผีแบบเจอแล้วผมไม่คิดว่าไม่ได้เจอแบบแค่แหงหางตาหรือว่าแค่หันไปแวบอะไรเงี้ย เนี่ยก็จ้องกันอยู่อย่างเงี้ย
อืม
จ้องจนมั่นใจว่า ผีอะ แล้วผมวิ่งออกหน้าปากซอยเลยอะ เอางี้ดีกว่า อา
อืม
แล้ว
ค่ะ
แล้วก็มารู้ประวัตินู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายที่ ที่ ที่เราไปอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นมันผ่านมาตั้งแต่ผมอยู่ปี สี่ห้า ครับ ตอนนี้ผม ตอนนี้ปี เอ่อ เท่าไหร่แล้วอะ หกแปด กี่
หกแปด
กี่ปีแล้วล่ะ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
โอ้ ผมยังจำทุกวันนี้ได้อยู่เลยอะ ผมเล่าเล่า
อืม
เล่ารายละเอียด detail ของไอ้ผีตัวนี้ได้หมดเลยอะ เออ
อืม
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าใครที่เจออะแน่นอนจะให้ต่อให้นานเท่าไหร่ก็ตามแต่ยังจำได้แล้วก็ทุกครั้งที่นึกถึงอะขนลุกตลอดเวลา
ค่ะพี่ อืมฟังเราคนฟังยังขนลุกเลยค่ะพี่นัทพูดถึงนะ
โอ้โฮ เออ ขอบคุณพี่รันมากนะ
เออ ค่ะถ้าเกิดว่าไม่น่ากลัวก็ต้องฟังไอ้หลอกเป็นเขาเรื่องขำๆไปแล้วกันเนาะเผื่อมันจะเป็นศัพท์ใหม่ <chuckles>
<chuckles> ไอ้หลอกไอ้หลอก ไอ้หลอก
ให้ ใช่ค่ะเอาไว้หลอกเด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะคะ
อา เดี๋ยวนี้ถ้าเรา ถ้าเราเจอผีเราจะเรียกว่าเจอไอ้หลอก
อ่าใช่ค่ะ
เออดู ดูซอฟต์ลงขึ้นทันทีเลย
ใช
นะฮะ
่
พี่รัน เอาจะฝากอะไรไหมเอ่ย
ค่ะ อุ้ยขออนุญาตฝากร้านหน่อยนะคะถ้างั้น
ได้สิเชิญเลย เชิญเลย
ขอบคุณค่ะก็สำหรับ เอฟ ซี นะคะที่กำลังฟังรายการอยู่อ่าก็สามารถเข้ามาพูดคุยทักทายรันได้ตามช่องทางโซเชียลนะคะพิมพ์คำว่าตัวแม่สายมูนะคะซึ่งมันจะมีอ่า Facebook นะคะแต่เพจนี้คือรันไม่ค่อยได้ไปตอบเนาะแต่ว่าถ้าพิมพ์ชื่อนี้มันจะขึ้นมาหมดเลยนะคะแล้วก็ TikTok นะคะอ่ สำหรับวันที่แปดเนี้ยค่ะเดี๋ยวรันจะมีไลฟ์สด
อืม
นะคะซึ่งก็จะมีแบบเออเช็คดวงฟรีตรวจเบอร์มือถือฟรีนะคะแล้วก็จะมีแจกของสมนาคุณเล็กๆน้อยๆให้กับคนที่มาร่วมกิจกรรมเพราะว่าเป็นโอกาสที่เพิ่งได้มา ลองทำ หลังจากที่เป็นแม่ลูกอ่อนมาพักหนึ่งอะนะคะ
อะฮะครับ
ก็เลย ก็เลยอยากจะฝากแฟนๆ เอฟ ซี เนาะสนับสนุนนิดนึงแล้วก็มาไม่ถ้าเกิดว่าไม่ได้อุดหนุนอะไรก็มาพูดคุยกันมาแชร์ประสบการณ์หรือว่าใครมีเรื่องเล่าอยากจะให้รันมา มามาที่นี่บ่อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าชอบรันมาออกรายการอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากเรื่องเล่ามาได้ค่ะพี่นัทแล้วก็มาทักทายกันนะคะ
ครับ อืม ได้เลย พี่รันขอบคุณมาก ๆนะ
ขอบคุณพี่นัท
รักษาสุขภาพด้วย
ขอบคุณพี่นัทขอบคุณน้องฝนนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ